คือตอนนี้มันดีแล้ว เพราะฉะนั้นบ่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 ต้องห่วงในในเรื่องนั้น พี่บอยก็ไม่ได้ห่วงแอนว่าว่าจะไปในแนวนั้นนะ แต่แกจะเป็นคนที่แอนใส่อะไรอย่างเงี้ยแกจะแบบห่วงอะอะไรอย่างเงี้ยเฉยแต่ไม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 ่ได้เป็นคนแบบว่า
เอาบ่ได้คิดว่าสินอกใจดอกแต่ว่ามันคือมันเป็น
เออ
ไม่รู้อ่ะเวลามันจะรู้สึกของมันเองว่า
แป๊บนี้เหรอ
ไม่ บ่ บ่เอาแบบนี้ได้บ่อย่างนี้สิแหมความรู้สึกแต่ก็ไม่ได้คิดว่าแบบ เออเจ้าสิไปเว้ากับคนหรือ สิอีหยังจังซี่เลย แต่ว่ามันก็รู้สึกแบบว่าไม่อยากให้ทำจังซี่นะ
อย่างนี้ เขาโชว์ได้เป็นปก
มันคือธรรมชาติขึ้นอยู่กับว่าแฟนจะอนุมัติไหมก็ไม่โอ้ยมันก็โชว์ได้อยู่แต่ว่ามัน มันจะสิไปค้านในอย่างเนาะ ไปค้านเหรอเฮ็ดหนาอ้อยเหรอเฮ็ดสายตาโอ้ยใครดูอ่ะก็รู้สึกหมดแหละพี่ผู้ชายพี่คือ
เขา เขา ไม่ตัวเอง
คือข่อยคือในสายตาของผู้ชายเหลียวเบิงเนาะ
เขา มันเป็นสไตล์
มันก็รู้อยู่แล้วว่า
ที่ที่ท่าแบบนั้นแล้วมันต้องทำหน้าแบบนั้นตัวเอง
มัน เฮ็ดแบบอื่นไม่ได้ติ
มันมันเป็นแบบบ้า สิไปเฮ็ด ท่าจังสี่สิไปอัน
ยิ้มหวาน
เออมันก็บ่แม่นแล้วเนาะมันเป็นสไตล์มันเป็นมันเป็นรูปแบบของการถ่ายภาพไง
สิมาบอกให้เขาภูมิใจเอ้าทำไมพี่ไม่ภูมิใจว่าแบบ เออ จังสันจังสีเอามันก็ก็ภูมิใจอยู่เด้แต่ว่าบางเทื่อ บ่เข้าใจเจ้าเจ้าบ่เข้าใจข้อยดอก
นั่น
จังไดก็บ่เข้าใจ
หวงแหนแล้วค่ะ มันคือความหมายของคำว่าหวงค่ะพ่อไม่ได้กลัวเขามีใครใช่ใช่ ในในในเรื่องนั้นอ่ะมันเรารู้ว่าเรายิ่งทำงานนะคะมันเจออยู่แล้วแล้วการทำงาน
คืออัน อันอรดีเนี่ยเวลาเราสิแบบ เราสิแบบหวงข่อยนี่ข่อยตลกเลยเพราะว่าข่อยบ่มีหยังแบบให้หวงเลย
อ่ะ
นิสัยข่อยก็บ่ได้ บ่ได้เป็นตาหวงพร้อม ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม
บางทีที่สิ่งที่ตัวเองทำตัวเองก็ไม่รู้ตัวเพราะว่าตัวเองคิดว่ามันไม่มีอะไรไงถูกไหมแต่ว่าแต่ว่าเขานี่
มัน
เวลาบางบางทีเขาก็รู้สึกไงแล้วก็แล้วพอเขาพูดตัวเองก็หัวเราะเขา
เขาก็หัวเราะแล้วเขาไม่ได้คิดอีหยังไง
นะเห็นไหม
เขาไม่ได้คิดอะไรไง เขาก็หัวเราะเอ้าอีหยังวะ แกล้งไหมนี่แกล้งหึงหรือเปล่านี่ พี่ก็คิด
เราให้เราคิดมาเหมือนเราอยากให้แอนหึงแต่พอแบบคือแอนก็คิดว่าเออจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าหึงจริงๆในงานของแกเนาะคือเราเข้าใจยิ่งยิ่งยิ่งมาทำงานด้วยกันก็จะรู้ว่า มันคืออะไรมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สิเข้าใจ แต่ว่าบางที่อ่ะ บางที่เรา เราลืมโตเด้บางที่เราลืมโตว่าเราแบบว่า มีแฟนหรืออหย่างจังสิการบางทีการเป็นแฟนไม่ไม่ควรที่จะพูด กับใครแบบนี้หรือไม่ควรที่จะทำแบบนี้กับใครหรือใดๆก็ตามแต่อันนี้อาจจะเป็นความที่แบบลืมตัวอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกแบบทำไมอ่ะ ทำไมทำแบบนี้เออ